เป็นผู้ใหญ่ไปคนเดียวที่เลโก้แลนด์ฮ่องกงห้ามเข้า
เรื่องมันมีอยู่ว่าเราไปเที่ยวคนเดียว
แล้วอยากไปเที่ยวเลโก้แลนด์ก็เลยซื้อตั๋วออนไลน์ไปซื้อก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ตอน
กดบัตรผู้ใหญ่คนเดียวเขาก็ให้ซื้อ แต่พอมาถึงหน้างานพนักงานกลับบอกว่าเข้าไม่ได้
ซื้อ
เป็นกฎของบริษัทว่าถ้าผู้ใหญ่มาคนเดียวห้ามเข้า
เป็น
เราก็งงสิคะจะให้คลอดลูกตอนนี้ก็ไม่ได้ปะตอนกดซื้อตั๋วมาก็ไม่มีอะไรบอกนะเราก็เลยตัดสินใจขอครอบครัวข้างหลังจอยทริปด้วยเขารู้เรื่องเราก็ยินดีจะช่วยเรา
ปะ เรา เพราะ
ในที่สุดเราก็สามารถเข้ามาได้แล้วจ้า
ใน
ข้างในก็จะแบ่งออกเป็นหลายโซนเลยนะ เปิดมาด้วยวิวฮ่องกงสุดอลังการจุดก็จะมีปุ่มให้กดเล่น
บาง
แล้วก็คอยสังเกตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง detail ก็คือละเอียดยิบ อันนี้เหมือนงานเทศกาลอะไรสักอย่างหลักๆจะโชว์จุดสำคัญต่างๆในฮ่องกง
หลัก
โซนนี้เป็นโซนที่เราชอบที่สุดเพราะว่ามันมีเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมเลเซอร์ เกมเหินเวหา ที่ต้องใช้แรงขาตัวเองปั่น
หา อยากบอกว่าเมื่อยมาก
แต่ก็คือสนุกและ joy นะ โซนต่อรถแข่งก็เป็นที่นิยม ถึงจุดนี้เราก็ขอตัวแยกย้ายเพื่อกลับอยากขอบคุณครอบครัวนี้มาก
มาถึง เรา
เพราะถ้าไม่ได้เขาเราคงแย่ ใครจะมาก็อย่าลืมพกลูกๆหลานๆไปด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย